สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนในเรื่องของการฝากเงินเข้าไปในตัว Liquidity Pool ของทาง pancakeswap นะครับเพื่อที่จะให้เราได้ผลตอบแทนนะหรือว่าทำฟาร์มใน defi ของตัวเว็บไซต์ pancakeswap นั่นเองนะครับผมก็คิดว่าใครที่กำลังสนใจในเรื่องของของการทำฟาร์มเนี่ยแล้วก็ได้รับผลตอบแทนเนี่ยคิดว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Dog นะครับผมอย่างที่เกริ่นไปว่าเราจะมาทำฟาร์มกันในแพลตฟอร์มของ pancakeswap นะครับต้องบอกกันว่าคลิปวิดีโอนี้ผมจะ ไม่ได้ไปสอนตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ บี เอ็น บี อะไรพวกนั้นเนาะก็แนะนำว่าถ้าใครยังไม่ได้เปิดกระเป๋าพวก MetaMask อะไรพวกนี้ให้กลับไปดูช่องของผมก่อนนะครับผมไปดูในเรื่องของการเปิดกระเป๋า MetaMask ให้เรียบร้อยก่อนเนาะแล้วก็โอนเงินจากทาง Binance หรือว่าอะไรก็แล้วแต่แพลตฟอร์มอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเข้ามาในตัวกระเป๋าที่เป็น Decentralized ก่อนหรือว่าเข้ามาในกระเป๋า MetaMask ของเราก่อนนะครับผมเราค่อยเข้ามาทำฟาร์มกันนะครับโอเคก็ถ้าใครมีคำถามอะไรคอมเมนต์เอาไว้ด้านใต้คลิปนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าเราจะมาฝากเข้าไปในตัวฟาร์มฟาร์มไหนกันนะครับผมหรือว่าคู่เหรียญคู่เหรียญไหนกันนะทีนี้สมมุติถ้าเราเข้าไปดูในตัวของ pancakeswap นะครับผม .finance นะ เราจะสังเกตว่ามันจะมีคู่เหรียญเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับผมเยอะมากเลยเนาะ อันนี้ผม assume ว่าเพื่อนๆเข้าใจในหลักการทำงานของมันแล้วนะครับผมแต่ใครยังไม่เข้าใจเนี่ยก็เราลองเข้าไปศึกษาในเรื่องของการทำ yield farming กันก่อนแล้วกันเนาะของตัวแพลตฟอร์มของ pancakeswap นั่นเองนะครับทีนี้ สำหรับคู่เหรียญที่เราจะเอาเข้ามาฝากไว้ในตัวของ pancakeswap เนี่ยเพื่อที่จะให้เราได้รับผลตอบแทน เนี่ยเป็นคู่เหรียญไหนนะครับผมสำหรับผมผมจะเอาเป็นคู่เหรียญนี้นะครับ เป็น เอ ดี เอ เนาะ เอ ดี เอ กับ บี เอ็น บี นะครับผมหรือว่า เอ ดี เอ กับ บี เอ็น บี นะก็คือเราจะฝาก เราจะฝากเหรียญ เอ ดี เอ แล้วก็เหรียญ บี เอ็น บี เนี่ยเข้าไปในอย่างละครึ่งๆในแพลตฟอร์มนี้นะครับผมเพื่อที่จะให้ทาง Pancake เนี่ยอารมณ์เหมือนเอาเงินของเราไปเนี่ยเพื่อที่จะเอาไปแลกเปลี่ยนหรือว่าเอาไปให้คนอื่นมาแลกแล้วเราก็ได้รับส่วนแบ่ง ไปนั่นเองนะครับผมใน pool pool นี้เนาะหรือว่าในตัวฟาร์มคู่เหรียญคู่นี้นะครับผมเราก็จะได้รับผลตอบแทนเนาะตอนนี้ถ้าเราดูว่า liquidity มีคนฝากมาค่อนข้างเยอะมากๆเลยครับประมาณเกือบเกือบสิบล้าน อ่า ยู เอส ดี แล้วนะครับหรือว่าประมาณสักเกือบเกือบสามร้อยล้านเนาะ โอเคทีนี้สมมุติถ้าเรา ดูเป็นในตัวของ เอ พี อาร์ เนี่ยหรือว่าผลตอบแทนนะครับผมผลตอบแทนในต่อปีเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมก็อยู่ที่ราวๆสักสองร้อย อ่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะต่อปีนะครับผมซึ่งตัวเลขตัวนี้มันจะปรับขึ้นตลอดเลยนะครับขึ้นอยู่กับว่าจำนวนคนที่เขาเอาเงินเข้ามาฝากในพูพูเนี้ย มากน้อยแค่ไหนนะครับผมแล้วก็คนเนี่ยต้องหารกันเท่าไหร่เนาะยิ่งมีคนเข้ามาฝากเยอะๆ ก็คงที่จะต้องหารกันเยอะแล้วก็ผลตอบแทนก็จะน้อยตามไปด้วยนะครับผมเขาก็เลยไม่ค่อยอยากจะมาแนะนำให้มาฟาร์มกันเนาะจะได้ไม่ต้องมีคนหารเยอะนั่นเองนะครับผมก็ทีนี้ ประเด็นคือเราเราต้องการเราต้องใช้เหรียญสองคู่เนาะก็คือ B อ่าหนึ่งคู่สิ เอ ดี เอ หนึ่งตัว แล้วก็ บี เอ็น บี หนึ่งตัวนะครับผมเราจะใช้เหรียญ เอ ดี เอ หนึ่ง ตัวแล้วก็ บี เอ็น บี หนึ่งตัวเนาะก็อย่างละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะโอเคทีนี้ เรามาดูในตัวกระเป๋าเงินของเรากันก่อนเนาะในตัวกระเป๋าเงินผมขอ refresh นิดนึงเนาะ อันนี้เงินของผมมันจะอยู่ในตัว MetaMask นะอ่ะโอเคอยู่ที่ตัว MetaMask นะครับผม ก็ สมมติผมต้องการอันนี้ผมมีเป็นแต่เหรียญ บี เอ็น บี นะผมมีแต่เหรียญ บี เอ็น บี นะครับผมก็จะเอาเหรียญ บี เอ็น บี ทั้งหมดของผมเนี่ย อ่ะสมมติถ้าผมมีอยู่อันนี้มีอยู่ประมาณสักสาม บี เอ็น บี แล้วกันเนาะสาม บี เอ็น บี แล้วกันนะครับผม ผมจะใช้ ครึ่งหนึ่งของ บี เอ็น บี ของผมเนาะหรือว่า เงินของผมที่เป็น เหรียญ บี เอ็น บี เนี่ยครึ่งหนึ่งเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นเหรียญอันนี้ก็คือเหรียญ เอ ดี เอ เนาะหรือว่า เอ ดี เอ ก่อนนะครับผมอ่ะเพราะว่าตอนนี้ผมมี บี เอ็น บี อยู่แล้วแต่ผมยังไม่มี เอ ดี เอ เนาะผมก็ต้องเปลี่ยนให้มันเป็น เอ ดี เอ ก่อนนะครับก็ ไปที่ตรงนี้ครับผมจะใช้เป็นแพลตฟอร์มของ Warden Swap เนาะเพราะว่ามันเขาเป็น Base Rate แล้วนะครับผมก็ไปที่ Base Rate Swap ตรงนี้เนาะ แล้วก็ผมก็จะเขียนว่าโอเค you pay you pay บี เอ็น บี นะครับผม บี เอ็น บี ผมเลือกเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เลือกเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ you receive ผมจะเลือกเป็น เอ ดี เอ แล้วกันนะครับผม เพื่อที่จะให้ผมเนี่ยสามารถที่จะแลกตัว เอ ดี เอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เหรียญ บี เอ็น บี จะได้เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะได้มีครึ่งๆเท่ากันเพื่อที่จะให้เราเอาคู่เหรียญคู่นี้เอาไปใส่ในแพลตฟอร์มของตัว Pancake Swap นั่นเองนะเพื่อที่จะให้เราได้ผลตอบแทนมานั่นเองนะครับอ่ะโอเค อันนี้ผมจะใช้แค่ หนึ่งจุดห้า ก็พอละ หนึ่งจุดห้า ก็พอเพราะว่าผมอยากจะเหลือเหรียญ บี เอ็น บี เอาไว้เป็นค่าแก๊สอะไรนิดๆหน่อยๆพวกในการทำ transaction อื่นๆนะครับผมผมจะใช้แค่ หนึ่งจุดห้า พอนะ อ่ะ หนึ่งจุดห้า ปุ๊บ ทางระบบของ Warden Swap เนี่ยเขาก็จะคำนวณนะว่า เราจะได้เหรียญเท่าไหร่เนี่ยก็ หนึ่งจุดห้า ได้เหรียญ เอ ดี เอ ประมาณ หกร้อยห้าสิบหก เหรียญนะก็ กด swap ตรงนี้ไปได้เลยครับผมปุ๊บ อ่ะกด confirm โอเคก็รอทางระบบของ Binance Smart Chain ทำ transaction สักแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคน่าจะเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ถ้าเรามาดูที่ตัวกระเป๋าตังค์ของเราเนาะมาดูที่ตัวกระเป๋าตังค์ของเราอ่ะ บี เอ็น บี ผมลดลงไปแล้วเห็นไหมครับ แล้วประเด็นคือผมก็อ่ะผมก็จะมี เอ ดี เอ ขึ้นมาแล้ว หกร้อยห้าสิบห้า เอ ดี เอ เนาะโอเคทีนี้พอเราได้เหรียญทั้งสองเหรียญมาแล้วก็คือเหรียญ เอ ดี เอ แล้วก็เหรียญ บี เอ็น บี เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้เรากลับมาที่ตัว Pancake Swap อีกทีหนึ่งนะอ่ะเพื่อที่จะเรา จะได้เข้ามาฝากในตัวฟาร์มฟาร์มนี้นะครับผมก็ให้เราเข้าไปที่ตรงนี้เลยครับ ไปที่ตรงเทรดก่อนนะเทรดนะครับผมแล้วก็ไปที่ liquidity ครับ liquidity ปุ๊บอ่า ทีนี้จะสังเกตว่าตรงนี้ครับมันจะเขียนว่า liquidity เนาะก็กดไปที่ add liquidity ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้นะ กดคลิกเข้าไปครับปุ๊บ อ่า โอเค ทีนี้ในระบบเขาก็จะบอกว่า โอเค คุณมี balance อ่า บี เอ็น บี อยู่ หนึ่งจุดหก นะครับผม อ่ะ ก็คือไอ้ตรง add liquidity ตรงนี้เราต้องใส่ บี เอ็น บี ครึ่งหนึ่งจำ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 ได้ไหมครับ บี เอ็น บี ครึ่งหนึ่งแล้วก็ เอ ดี เอ ครึ่งหนึ่งนะครับผม อ่ะผมก็จะใส่ บี เอ็น บี ไป อ่า โอเค ใส่ บี เอ็น บี ไป หนึ่งจุดหกห้า เนาะ ผมใส่ไปสัก อืม แป๊บหนึ่งนะ ผมขอปรับตรงนี้เป็น เอ ดี เอ เนาะ ก็คือ บี เอ็น บี กับคู่ เอ ดี เอ นะครับผม บี เอ็น บี กับ เอ ดี เอ นะ ผมก็จะกดไปที่ เอ ดี เอ Max ไปเลยเนาะ เพราะว่ายังไง เอ ดี เอ ก็เอาเข้าไปในตัว pool ทั้งหมดเลยนะครับผม หรือว่าอันนี้ถ้าใครเป็นเหรียญอื่นก็สามารถที่จะเป็นเหรียญอื่นก็ได้นะ อันนี้ผมยกตัวอย่างเป็น เอ ดี เอ นะครับ อ่ะ Max เลย Max เอ ดี เอ เลยนะครับผม โอเค เขาก็จะบอกว่า โอเค คุณใส่เหรียญ เอ ดี เอ ไปทั้งหมดเลยนะ หกสิบห้า เหรียญเนี่ย แล้วคุณเนี่ยต้องใช้ตัว เอ่อ บี เอ็น บี เนี่ยเท่าไหร่นะครับผม เขาก็จะคำนวณมาให้เสร็จสรรพเลยเนาะ ก็ เอ ดี เอ หกร้อยหก เอ่อ หกร้อยห้าสิบห้า เหรียญต้องใช้ตัว บี เอ็น บี ประมาณ หนึ่งจุดสี่เก้า นะครับ อันนี้เขาใส่มาให้เราอยู่แล้วนะ ไม่ต้องไปทำอะไรนะครับผม อ่ะ กด approve เอ ดี เอ นิดนึง เพื่อที่จะเสียค่าธรรมเนียมนิดนึงนะฮะ โอเค กด confirm น่าจะเรียบร้อย อ่า โอเค เรียบร้อยเนาะ จากนั้นผมจะกดปุ่ม supply ตรงนี้ครับผม ปึ๊บ เขาก็จะบอกว่า you will receive อ่า คู่เหรียญ อ่า เอ ดี เอ แล้วก็ บี เอ็น บี เนาะ หรือว่า บี เอ็น บี เอ ดี เอ Pool Token นั่นเองนะครับผม กด confirm supply ปึ๊บ โอเค อันนี้ก็ทางบล็อกเชนของ Binance Smart Chain เนี่ยก็ทำการ อ่า transaction เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่า กด close ไปนะ ทีนี้สมมุติถ้าเรามาดูตรงในส่วนของตัวฟาร์มตรงนี้นะครับผม ฟาร์มตรงนี้ด้านซ้ายมือนะ กดคลิกเข้าไปครับ โอเค ทีนี้สมมุติถ้าเรา search เหรียญที่เราต้องการที่จะเอามาฝากไว้ในฟาร์มฟาร์มนี้นะ ก็คือผม search เอ ดี เอ นี่ เอ ดี เอ กับตัว บี เอ็น บี นะครับ กดคลิกเข้าไปครับ ก่อนอื่นก่อนที่จะฟาร์มเนาะ ต้องกด enable ก่อนนะครับผม อ่า เสียค่าธรรมเนียมก่อนนะครับ โอเค กด confirm อันนี้ผมใช้ Trezor นะ โอเค จากนั้นพอเรา enable แล้วนะครับ เราก็กดปุ่ม stake แอล พี ตรงนี้ได้เลยนะครับผม ปุ๊บ เนี่ยเขาก็จะบอกเราว่าเห็นไหม เรามี balance ที่เป็นตัวคู่เหรียญ เอ ดี เอ กับ บี เอ็น บี เนี่ยเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีอยู่ สามสิบเอ็ดจุดสามหนึ่งหก เนาะ ก็กด max ไปเลยนะครับผม อ่า max ไปเลยนะ จากนั้นกดปุ่ม confirm ครับ ปุ๊บ อ่า เสียค่าแก๊สนิดนึงเนาะ confirm ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอเค ก็รอมันแป๊บหนึ่งฮะ อ่า โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับผมจะสังเกตว่าตอนนี้ในคู่เหรียญที่เป็น เอ ดี เอ กับ บี เอ็น บี ของผมเนี่ย มีมี เอ ดี เอ กับ บี เอ็น บี เข้าไป stake เป็นในตัวคู่นี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ถ้ามีใครที่มาแลกเหรียญระหว่าง บี เอ็น บี กับ เอ ดี เอ ไปเนี่ย เขาก็จะเสียค่าธรรมเนียมเนาะ แล้วค่าธรรมเนียมที่เขาเสียเนี่ยเขาก็จะเอาเข้ามาในตัว pool นี้ แล้วก็จะแบ่งเงินกันตามอัตราส่วนที่ถือนะครับผมสำหรับผมก็ประมาณสัก สี่ห้าหมื่น บาทก็คงไม่ได้เยอะอะไรมากมาย แล้วก็ได้ผลตอบแทน อันนี้ณขณะนี้นะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ซึ่งมันจะปรับลงขึ้นลงตลอดเวลาเนาะตามอัตราส่วนของคนที่มีอยู่ใน pool pool นี้นะครับผม ก็ณปัจจุบันตอนนี้ก็ยังเยอะอยู่นะครับผม แต่ถ้าคนมาเยอะขึ้นมาเนี่ยก็คงจะน้อยลงไปเรื่อยๆเนาะ โอเค ก็มีประมาณเท่านี้เนาะ เห็นมันจะสังเกตว่าตอนนี้เงินเริ่มขึ้นมานิดนึงแล้วฮะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ยู เอส ดี แล้วนะครับผม อ่ะ เวลาที่เราได้เหรียญมาที่เป็นผลตอบแทนเนี่ย มันจะได้เหรียญเค้กนะ หรือว่าเหรียญของ pancake นะครับผม อ่ะ เหรียญของของ pancake อันนี้เนาะ ถ้าเราสังเกตดูณปัจจุบันเนี่ยหนึ่ง pancake เนี่ยจะอยู่ราคาอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งหนึ่งสอง นะครับ ตรงนี้นะครับผม อ่ะ ก็พอเราได้เหรียญเค้กออกมาปุ๊บเนี่ย เราก็เอามาแลกเป็นเหรียญ บี เอ็น บี หรือว่าแลกเป็นเหรียญอะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องการได้นะครับผม โอเค ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะ คิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์กันสำหรับคนที่ต้องการที่จะมาฟาร์มเงิน หรือว่าต้องการที่จะมา stake ใน liquidity pool ของทางแพลตฟอร์มของ pancakeswap นะครับผม คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะ โอเค ยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับผม สวัสดีครับ